ได้ไหมอ่ะ
และเก่า save ได้ไป save ไปย่างเก่าอ่ะ
save ไปแล้วเลย มันหยุดอัตโนมัติ
เออต้อง
ติดพุงเลยจะติดเน็ต สองอะไรสองเล็กสองใหญ่ โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นเลย
ถือแป๊บ
แล้วใส่ตั้งแต่ท่อนเอวท่อนบนไม่ใส่อ่ะ
ลุงวีไม่เต้นเลย
เฮ้ยใส่กันบ้างดิ
โรตีโรตี
มันจะได้
พี่เพชรใส่นี่หน่อยเร็ว
สายไหม สายตายและสายนม
นี่
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายใกล้ๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดีแล้วดีแล้วให้เสียงดังๆดีแล้วดีแล้ว นี่ มาบอกนะ วางไว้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  เฮ้ยปอไม่ยืนขึ้นเลย
ตกหน้าตกหน้าตกตรงหน้าพอดี ตกตรงหน้าพอดี
เรียกอ่ะไม่ยอมรับโทรศัพท์เลย หาแต่ไม่ได้มีถ่ายทอดสดอย่างเดียว
อ้าวต่อ
ขี้เกียจแล้วอ่ะดิ
เลยมือนั่งก็พอ
เออ น่าจะซูมได้นะ
นั้นก็พอ
เอานี่ไงซูมได้
ละ
นี่ไง อ่ะ
มันก็ไปซูมให้เขาอีกหน่อยภาพสองภาพ
เก้าก็ไม่มี
สูงยัง เดี๋ยวซูมขึ้นมาใหม่นะ
ซูมตอนเสิร์ฟเหรอ
อ๋อ
นี่ไงซูมแบบนี้
ใช่ใช่ก็ดึงขึ้นเฉยๆไหม
ใช่